สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็ทำให้ส่วนจริงกับส่วนจินตภาพอยู่แยกกันออกมาก่อนนะ ก็ใช้สูตร หน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลัง บวก3หน้า หลังกำลัง2บวกกับหลังกำลัง3ก็เอาส่วนจริงมาอยู่ด้วยกัน เอาส่วนจินตภาพมาอยู่ด้วยกัน เราก็จะรู้แล้วล่ะว่า c ก็จะเท่ากับ a กำลัง3ลบ 3ab กำลัง2แล้วก็ 3a กำลัง 2b ลบ b กำลัง3ลบ107ตรงนี้คือส่วนจินตภาพจะต้องเท่ากับ0ก็ย้ายข้าง107ไปอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ดึงตัวร่วมกันออกมา คือ b คูณกับ 3a กำลัง2ลบ b กำลัง2เท่ากับ107เนี่ย เนื่องจากว่า107เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดอยู่2กรณี b อาจจะเท่ากับ1แล้วก็ 3a กำลัง2ลบ b กำลัง2เนี่ยไปเท่ากับ107หรือ b เนี่ยเท่ากับ107แล้วก็ 3a กำลัง2ลบ b กำลัง2เท่ากับ1กรณีที่ b เท่ากับ1ก็เอาเข้าไปแทนค่านะ แต่โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า a b c เป็นจำนวนเต็มบวกนะ เพราะฉะนั้น a ที่เท่ากับลบ6เนี่ยจะใช้ไม่ได้ มาดูอีกกรณีหนึ่ง ถ้า b เป็น107ใช่ไหม แทนค่าลงไป ก็ทำการคิดเลขกันออกมานะ คือถ้าย้าย3ไปหารเนี่ยมันจะได้ประมาณ 3,816.67 ก็ถ้าหารากที่2มันก็ไม่ได้เป็นจำนวนเต็มอยู่ดีถูกป่ะ เพราะว่ามันเป็นทศนิยมมาแล้วนะ เพราะนั้นกรณีตรงนี้ก็ไม่ต้องคิดต่อแล้ว ก็จะใช้ไม่ได้ เราก็จะรู้แล้วล่ะว่า a เนี่ยมันเท่ากับ6นะ งั้นก็เอา a เท่ากับ6เอา b เท่ากับ1ไปแทนในสมการที่มันเป็นส่วนจริงอ่ะ ก็จะได้ค่า c ออกมา ข้อนี้ก็ได้คำตอบแล้ว c เท่ากับ198เป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเอง